เราไปเช้า สิบโมงครึ่ง ตอน เย็นๆประมาณสี่โมงเย็น มีประชุมกตล นายกไปนั่งเป็นประธานประชุมกตลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายกประชุมเสร็จ นี่จะเล่า ตอนประชุมกตลเนี่ย ปกตินายกในฐานะประธานกตลก็จะนั่งประชุมอยู่คนเดียว แต่รอบนี้รู้ไหมมีใครไปนั่งประชุมร่วมด้วย พิชิตชื่นบาน พิชิตชื่นบานตัวแทนทักษิณไปนั่งกำกับในการประชุมกตลซึ่งเป็นวาระแต่งตั้งนายพลประจำปีนี้ นี่เห็นไหมผมพูดมาทุกครั้งแล้วว่าเป็นคนที่รับใช้ทักษิณทุกรายละเอียดพิชิตชื่นบานผมพูดก่อนนั้นนี้ว่าตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย เป็นเสมือนนายกจะให้คุณก็ได้ให้โทษก็ได้ทำให้มีคุณค่ามากเท่าไหร่ก็ทำได้ ปกติเหมือนตำแหน่งลอยแต่รอบนี้ไม่ใช่แค่วันแรกที่ปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ไปนั่งร่วมประชุมหัวโต๊ะประชุมกตล ร่วมกับเศรษฐาทวีสินในวาระแต่งตั้งนายพลตำรวจ นี่ทักษิณกูแม้กระทั่ง ลงรายละเอียดหมดแล้วนะ นี่เขาทำหน้าด้านมาก ประชุมกตลมีที่ไหนรัฐมนตรีประจำสำนัก ไปนั่งด้วยในฐานะอะไรอะในฐานะตัวแทนทักษิณเหรอ แสดงว่าเขาไม่ไว้ใจเศรษฐา ไอ้เด็กที่ทักษิณต้องฝากให้เป็นนายพลเพื่อมาดูแลอาณาจักรทักษิณเนี่ย สงสัยเศรษฐาอาจจะช่วยได้ไม่หมดก็เลยส่ง พิชิตชื่นบานเข้าไปนั่งเป็น เป็นเพื่อนเศรษฐาในการประชุมกตล โอ้นี่แสดงอภินิหารไม่เกรงใจชาวบ้านเลย พอประชุมเสร็จ หลังประชุมเดินออกมานักข่าวเอาไมค์ไปจ่อเศรษฐาทวีสิน ท่านนายก นักข่าวอาจจะไม่พูดเหมือนผมหรอก เขาอาจจะพูดนิ่มกว่าผมผมอยู่ท่านนายก ที่คปท.ไปยื่นกกต.วันนี้เรื่องคุณสมบัติของพิชิตชื่นบานท่านนายกคิดเห็นว่าอย่างไร เศรษฐาทวีสินบอกว่า ผมไม่รู้แต่ก็ดูดูในข่าวแล้วเห็นในข่าว แต่ผมมั่นใจเพราะว่า คุณสมบัติของ รัฐท่านรัฐมนตรีนั้นส่งให้กฤษฎีควากฤษฎีกาได้ตีความเรียบร้อยแล้วได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วคงไม่มีปัญหา นี่นักข่าวก็ พยายาม เอาผลงานของเราเอาสิ่งที่เราทำไป ให้เศรษฐาพูดไปถามเศรษฐาแต่ความหมายก็คือว่าสิ่งที่ผมอธิบายตอนที่อยู่กกต.สิ่งที่ เศรษฐาทวีสินหรือใครก็ไม่รู้ส่งให้กฤษฎีกาตีความพิจารณาคุณสมบัติเป็นพิจารณาตามกฎหมายเรื่องของอายุความคดีที่ พิชิตชื่นบานติดคุกมา ว่าพ้นอายุความหรือยัง สองเป็นคดีแบบไหนแล้วหูโทษเบาหนักขนาดไหน สามเป็นคดีหมิ่นประมาทหรือไม่เพราะนี่คือละเมิดอำนาจศาลอยู่ในหมิ่นประมาทหรือไม่เป็นการตีความในข้อกฎหมาย แต่ไม่ได้ตีความเรื่องจริยธรรมสิ่งที่เราไปยื่นคือผิดจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าวงเล็บสี่วงเล็บห้า แต่ก็ไม่เป็นไร กฤษฎีกาตีความจะอย่างไรก็แล้วแต่เพราะกฤษฎีกาไม่ใช่ศาลใช่ไหม ศาลท่านจะพิจารณาเอง เอาง่ายๆใครไม่ทราบว่าพิชิตชื่นบานติดคุกบ้างในเมืองไทยเนี่ย พิชิตชื่นบานติดคุกจริงหกเดือนข้อหาละเมิดอำนาจศาลข้อหาติดสินบนศาล ไปขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทนายความหลังจากถูกถอนมาห้าปี ไม่ได้เลย ขอมาสามครั้งมาได้เพราะว่า นายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งตอนนั้นชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ ก็เลยมาได้ในช่วงยุคสมชายวงศ์สวัสดิ์เหตุผลในการไม่ต่อ ใบทนายตั๋ววิชาชีพทนายให้เพราะว่าผิดจริยธรรมวิชาชีพทนาย แค่ไปติดสินบนศาลเงินสองล้านมันก็ผิดจริยธรรมเบื้องต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเมื่อคุณเป็นทนายความเป็นคนในบุคคลในกระบวนการยุติธรรมไปติดสินบนศาลเสียเองมันยิ่งเป็นผิดจริยธรรมร้ายแรงเพิ่มขึ้นใช่ไหม นี่ไม่ต้องจบกฎหมายก็เรียนรู้ก็รู้ต้องตีความเข้าใจ แล้วยิ่ง รัฐธรรมนูญกำหนดไว้อยู่แล้วว่ารัฐมนตรีต้องไม่ประพฤติผิดจริยธรรมร้ายแรง ก็คุณติดคุกมาเนื่องจากติดสินบนศาลศาลก็สั่งแล้ว มีความบังอาจละเมิดศาล ต้องลงโทษให้ถึงที่สุด มันก็ชัดเจนอยู่แล้วดังนั้น กฤษฎีกาตีความยังไงก็แล้วแต่ กฤษฎีกาจะตีความยังไงก็แล้วแต่แต่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจน กฎหมายสูงสุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ไม่ใช่ แล้วพฤติกรรมที่พิชิตชื่นบาน ทำอยู่ติดคุกอยู่ก็คือติดคุกจริงจากการผิดจริยธรรมใช่ไหม เรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความแต่เอาง่ายๆสมมุติไม่มีกฎหมายเรื่องจริยธรรมเลย รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ ไม่มีในรัฐธรรมนูญถามสามัญสำนึกคนเนี่ย สามัญสำนึกของนายกเนี่ยคนเคยทำผิดในวิชาชีพ เป็นหมอก็ทำผิดในวิชาชีพหมอเป็นตำรวจทำผิดในวิชาชีพตำรวจเป็นครูทำผิดในวิชาชีพครูเป็นทนายทำผิดในอาชีพทนายคนแบบนี้เหมาะสมจะนั่งเป็นรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศไหม เอาแค่นี้พอ ถ้าไม่มีประมวลกฎหมายไม่มีรัฐธรรมนูญที่บังคับโทษไว้ห้ามนักการเมืองห้ามรัฐมนตรีทำผิดจริยธรรมแค่ไม่มีกฎหมายแต่คุณทำผิดคนแบบนี้จะเอาความสามารถไหนมาบริหารประเทศใช่ไม่ใช่ครับ นี่ต้องย้ำเรื่องพิชิตชื่นบานอยู่ สามสี่ วันเพราะว่า สุภาษิต เขาบอกว่า จะ จับโจรต้องจับหัวหน้าเราก็ทำแล้วใช่ไหม อีกสุภาษิตหนึ่งก็คือว่าต้องตัดแข้งตัดขากองโจรเหมือนกันพิชิตชื่นบานก็แข้งขาของทักษิณเป็นลูกน้องโจร ตีหัวหน้าก็ตีลูกน้องด้วยใช่ไหมครับ ก็เขาเป็นมือโตเป็นไม้ตอนนี้ไงขนาดประชุมกตลวันนี้ยังไปนั่งหัวโต๊ะร่วมกับเศรษฐาในฐานะประธานกตล ต่อไปนี่คงจะ วิ่งจุนวิ่งจ้านนะครับเพื่อเตรียมพื้นที่เตรียมแผนมารองรับเพื่อภารกิจเดียวอย่างที่ผมบอกเป็นภารกิจที่รองรับให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางกลับมาเมืองไทยโดยไม่ติดคดีนั่นเอง ประเทศไทยไม่ใช่บริษัทของชินวัตร ไอ้เรื่องนี้เราพูดกันมาตั้งแต่ปีสี่แปด สี่เก้า ว่าประเทศไทยไม่ใช่บริษัทของชินวัตรแต่วันนี้เขากระชับอำนาจรวบอำนาจและจะผูกขาดอำนาจรัฐมากขึ้น การที่แต่งตั้งพิชิตชื่นบานไม่ใช่แค่ ดูถูกพี่น้องแต่นี่คือการทดลองสู้กับระบบ ระบบบริหารของราชการ ว่าถ้าพิชิตชื่นบานผ่านแสดงว่าเขาสามารถกินรวบหรืออยู่เหนือระบบราชการได้แล้วเพราะเขาใช้หลักการบริหารประเทศ ไม่ใช่หลักการบริหารประเทศแบบปกติ ใครมาอยู่ก็แล้วแต่ มาเจอการบริหารประเทศแบบผิดหลักผิดปกติของทักษิณไม่ว่าใครไม่สนองตอบก็ถูกเขี่ยออกแบบปานปีนั่นแหละ ใครไม่สนองตอบทักษิณก็ถูกเขี่ยออกหรือใครหมดอำนาจหรือใครหมดประโยชน์เขาก็ต้องเขี่ยออกอยู่ดีใช่ไม่ใช่ นี่ หลายคนถึงบอกนี่คือการผูกขาดรอบใหม่ระบอบทักษิณรอบใหม่ นี่ไม่ใช่แค่การเมืองยังมีการผูกขาดในเชิงธุรกิจโดยกลุ่มทุนที่เป็น connection กับทักษิณอีกโดยเฉพาะกลุ่มทุนพลังงานการแปรรูปและเศรษฐกิจที่ทักษิณต้องการจะให้เกิดขึ้นพอไม่เกิดขึ้นเกิดได้แค่ปตท.การแปรรูปไฟฟ้าจากที่ไม่แปรรูป แต่เป็นแปรกฎหมายให้บริษัทเอกชน ไม่กี่บริษัทมี อำนาจในการผลิตพลังงานไฟฟ้าเอามาขายให้กฟผ.กฟผ.ที่ผลิตมีเขื่อนมีอะไรที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ถูกสั่งระงับไม่ต้องผลิต ให้หยุดโรงงานหมดเลย มีหน้าที่ซื้อพลังงาน บำรุงไป แบบนี้เรียกว่าผูกขาดไหม นี่ยังมีการผูกขาดอาหารอีกนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารนี่สำคัญมาก พี่น้องลองทดลองพวกพี่น้อง กองทัพธรรมพี่น้องอโศกผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วตอนโควิดพี่น้องอโศกไม่เดือดร้อนเลย เพราะอาหาร อุดมสมบูรณ์ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น รอบนี้อาจจะหนัก รอบนี้อาจจะหนักเพราะว่า เมืองไทยตอนนี้เรื่องสงครามรอบประเทศเนี่ย น่าน่ากลัวมาก ทางเหนือก็พม่ารบกันอยู่ ภาคตะวันออกก็กัมพูชาก็ยัง ความสัมพันธ์นี้ก็ใช่ว่าจะจะดีกัน อิสราเอลนู่นนี่นั่นยังรบกันก็มีผลกับไทย ต่อไปสมรภูมิที่ทะเลจีนใต้ก็จะเกิดขึ้นถ้าเกิดสภาวะสงครามเนี่ย เมืองไทยเป็นจุดศูนย์กลางนี่ สงสัยการผูกขาดพลังงานก็เสร็จนายทุนผูกขาดอาหารก็เสร็จนายทุนทางรอดเดียวพวกเราต้องไปเป็นแบบอโศก ความหมายก็คือว่าสามารถผลิตอาหารได้เองทำอาหารได้เองทำอะไรได้เอง นี่ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้นี่มีกันอีกเยอะพี่น้องครับเรื่องการผูกขาดประเทศและผูกขาดโลก เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่วันนี้เรามาหยุดการผูกขาดประเทศไทยของทักษิณชินวัตรเสียก่อน ทั้งไม่เคารพกระบวนการยุติธรรม เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกัมพูชา เรื่องการเมืองทาส ที่ทำให้การเมืองเป็นเหมือนบริษัทเอาลูกน้องเข้ามา จุนจ้าในการเมืองแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี เรื่องบ่อนคาสิโน เอาสิ่งผิดกฎหมาย มาเป็นถูกกฎหมายสิ่งที่ผิดศีลธรรมถูกกฎหมายก็จริงแต่ผิดศีลธรรมใช่ไม่ใช่ กี่เรื่องแล้วเนี่ย สามสี่เรื่องประเทศไทยน่าห่วงมาก เอาแค่การเมืองท่านนี่ก็น่าห่วงไม่เคารพกระบวนการทำลายกระบวนการยุติธรรมก็น่าห่วง เอาบ่อนคาสิโนมาถูกกฎหมายก็น่าห่วงผลประโยชน์ชายแดนก็น่าห่วง นี่สี่ห้าประเด็นที่เวทีเราพูดมาวันนี้ถึงเวลาต้องใช้คำว่า save ประเทศไทย save ประเทศไทยเพราะ เราไม่ให้ประเทศไทยเป็นบ่อนคาสิโนใช่ไหม เราไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็น การเมืองที่เป็นการเมืองทาสผูกขาดโดยทักษิณชินวัตรใช่ไหม เราไม่ให้ เราต้อง save ประเทศไทยเพราะประเทศไทยไม่ควรเสียดินแดนและเสียผลประโยชน์บริเวณไทยกัมพูชาใช่ไหม เราต้อง save ประเทศไทยเพราะไม่อยากให้มีใครทำลายเสาหลักของประเทศคือกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม เราต้อง save ประเทศไทยเพราะไม่อยากให้มีใครทำลายสถาบันที่เราเทิดทูนคือสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ นี่ไงเหตุผลที่วันนี้เราต้องร่วมกัน save ประเทศไทย save ประเทศไทยไม่ใช่แค่ save กระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมคือหนึ่งในการ save ประเทศไทย เราจะร่วมกัน save ประเทศไทยต่อไปครับขอบคุณครับพี่น้องครับ